สวัสดีครับ ตาสุขคีรีนะครับ เที่ยวมาเลเซียตอนที่ 12 นะครับพระราชวังอีสตานานะครับ ซึ่งเป็นบรมมหาราชวังของพระมหากษัตริย์ของประเทศมาเลเซียนะครับ พอไปถึงนะครับก็จะพบสนามกว้างนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ ซึ่งจะมาถ่ายรูป ที่หน้าพระบรมมหาราชวังแห่งนี้นะครับ ที่ พระราชวังนะครับก็จะมีประตูข้างๆนะครับ เป็นที่ยืนของทหารม้ารักษาพระองค์นะครับ ซึ่งก็มีทั้งสองข้างประตู ก็เหมือนกับพระบรมมหาราชวังในประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ยังมีรูปทหารนะครับซึ่งแต่ง ชุดทหารของมาเลเซียสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปร่วมนะครับ ที่ประตูนี้มีสัญลักษณ์คือตราของประเทศนะครับ เป็นเสือเหลืองนั่นเองนะครับ ประเทศมาเลเซียได้ฉายาว่าเสือเหลืองนะครับ จะเห็นได้จากการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ก็ถ้าพบกับเสือเหลืองก็หมายถึงมาเลเซียนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นพระบรมมหาราชวังนะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ แต่เราก็ได้แต่ยืนนะครับที่หน้าประตูแล้วก็ถ่ายภาพเข้าไป ก็คงจะสวยงามนะครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่ สมพระเกียรตินะครับ เหมือนของประเทศไทยเราก็จะมีพระบรมมหาราชวังนะครับ อยู่ที่กรุงเทพก็จะเป็นหลักนะครับ ส่วนที่ ตามจังหวัดต่างๆ ก็มีพระราชฐานอีกหลายแห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพระราชวังหลวงของมาเลเซียนั่นเองนะครับ ผู้คนก็ยังถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป ซึ่งก็ครั้งหนึ่งซึ่งเดินทางมา ม้านี่ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วพระราชวังก็เปิดให้ประชาชนนะครับ คนทั่วไปได้ดูตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเวลาที่เราโชคดีนะครับ เขาเปลี่ยนกะหรือว่าเปลี่ยนทหารม้าพอดี ทหารม้าก็เวลาเปลี่ยนก็จะเดินออกจากประตูซ้ายไปประตูขวานะครับ แล้วก็มีคนนำนะครับนำ แล้วก็นำกลับนะครับ ตอนนี้ ผู้ที่มาใหม่เข้าประจำที่นะครับ ส่วนอีก2คนที่ยืนอยู่ก็จะเดินทางกลับโดยมีผู้นำนะครับ ผู้นำก็จะตามไป ขึ้นชื่อว่าทหารก็มีระเบียบเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าประเทศไหน โดยเฉพาะประเทศไทยก็เหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าทหารก็จะ มีวินัยสูงนะครับ